พี่อ้ำมาเร็วเร็ว มึงเปลี่ยนชุดเร็วเอามาเลย
นี่ ไม่ อย่า
อะไร
ชุดกู
ฟ้องฟ้องฟ้อง
เก็บของ
สุด
อันไหนเป็นตัดขยะเห็นเลย
เก้าอี้พี่อ้ำตอนเราโซฟาไหนไม่พี่อ้ำเร็วอันนั้นอ่ะ
ผมแบกเขาได้ไหม
ไม่ได้ไปเก็บ กระมังเก็บกระมังแค่โน้ตด่าเขาสุดท้ายพี่อ้ำเขาเห็นเขาเป็นตัวแม่จะไม่เขาถืออะไรไม่ได้
คาโน่คาโน่
ทั้งนั้นเอาออกไป โอ้ยมันใส่ยาก
ทันไหม
เก้าอี้โซฟาเร็วตัวนั้นพี่ทีมงาน TikTok ครับยกเก้าอี้โซฟามา
มึงฉี่
พี่หน่อยดิค่ะแม่ไอ้ที่เขาส่งมาให้ตอนที่บ้านใหม่ที่อยู่หน้าบ้านเป็นกระถางอะยกเข้ามาวางด้วย
มีช่อดอกไม้สวยนะตรงนั้นกระถางดอกไม้อะ
หยิบมาหยิบมาหยิบมา ใส่สูทพี่เอามาเนี่ยใส่สูทมาทำไมไม่ต้องใส่สูทอ่ะ ค่ะ
ไม่ กันลูก
แม่เอาไป
ไม่
โอ้เก็บดอกไม้บอกไปเก็บ
ต้องต่อไปต้องต่อไป
ดอกไม้พอไม่ได้นะพี่มันต้องสดๆเท่านั้น
นั่งมึงลองนั่ง
เขาจะยังไงเนี่ย
อ่ะกูลอง น้ำดื่ม
น้ำ
เอาโลโก้ออกด้วย
มึงอันนี้เป็นลำโพงอยู่เลย
น้ำเฮ้ยเอาน้ำเขาที่เรากินนะเอาน้ำ
มึงอันนี้เป็นลำโพงอยู่เลย
มึงไปแอบดิ
แล้ว
แป๊บนึงนะคะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ถอยไปอีกเดี๋ยวพี่อ้ำโดนไฟแล้วบ้านหน้าเขาโอ้โหหน้าเขาทำได้เหมือนกันค่ะเวลาเขานั่งมึงไม่เคยติดตามเขาอ่ะเขาไม่เก้าอี้ใช่ไหม เขาลุกดูเลยแล้วกัน เขาก็จะขายมันแพง
แล้วเราล่ะ
ที่เราไปซ้ายขวา
ตะกร้าพร้อมไหม
จะเข้าไหม
บอกว่าไปไหน
หัวหายหัวหาย
จะตัดตูดอยู่
หัวหายหัวหาย โอ้ย สองจะพูดยังไงตั้งจะพูดยังไง
สวัสดีค่ะ ไม่มันมีวิธีการไหว้ที่แบบว่ามึงที่เขาถอดสายบัวแบบนี้ที่ต้องพูดแบบนี้อย่างเงี้ย เอาพูดเลยมาเขาเรียกน้อง อย่างนั้นเลย
ทุกคนตะกร้าเอาฉันค่ะ
รัวขอ60 ล้านหัวใจให้พี่อ้ำได้ไหม
ขอยอด
เดี๋ยว
ขอ70 ล้านได้ไหมร้อยเลยไหมคะแม่ เราจะ100 ล้านกับแม่อ้ำค่ะ
รีบเติมนิดหน่อย
รีบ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 
เขาบอกให้เปิดเพลงเติมพลัง
เปิดเพลงเพิ่มบัตรลำโพงลำโพงที่เราขายไว้เมื่อตอนรอบแรกลำโพงลำโพง
น่าจะดีมาก
ไม่
ลำโพงแบตหมดลำโพงแบตหมดลำโพงหมดอะไรตอนนี้อีบีมึงหมดอะไรตอนนี้อีบีลำโพงแบตหมดอีบี
มีลำโพงอยู่ไหมคะ
ลำโพงเลย
มีเดี๋ยวเรากัน
มีสลิงไหมใส่สลิงไป
สลิง
โอ้
จากการเป็นสลิงเหรอฮะ
ไม่ทำเป็นมือสั่นๆไม่
ภาษาเลยนะ
มือสั่นมือสั่น